สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับช่อง Souls Lover นะครับ ถ้าคุณชอบเกมตระกูล Souls เราคือเพื่อนกัน ในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคการปราบบอส Old Hero นะครับ ด้วยวิธีที่จะทำให้แบบเรานี่ No Damage เลยนะครับ ไม่เสียเลือดสักหยดเดียวเลยนะครับ อุปกรณ์ที่แนะนำให้ติดตั้งไว้ก็คือทิปลิงนะครับ เพื่อเสริมบารมีการซ่อนตัวนะครับ ทำให้เขา มองเห็นเราได้ยากขึ้นนะครับ ซึ่งจริงๆปกติเขาก็ตาบอดอยู่แล้วละครับ แต่ว่าเขาจะพอจับเสียงจับการเคลื่อนไหวเราได้ แต่เดี๋ยววิธีที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยจะทำให้เขาแบบมอง สังเกตเราไม่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำยังไงเดี๋ยวมาลองดูกันครับ เทคนิคก็คือ ไม่ต้องล็อกเป้านะครับ แล้วก็ให้หันหลังให้เขานะครับ เดินออกมาหันหลังให้เขา แล้วพอเขาหันหลังให้เราเนี่ยค่อยเข้าไปฟันนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปลองกันเลยครับ เน้นว่าไม่ต้องล็อกเป้านะครับ คือถ้าล็อกเป้าหรือว่าถ้ายิงเขาจากระยะไกลนี่ ผลจะออกมาอีกแบบนึงเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราหันหลังให้เขาเดินมาอย่างนี้เนี่ย เขาจะมองไม่เห็นเราเลย เราค่อยฟันเขาจากด้านหลังนะครับ ฟันสัก3 ครั้งก็พอนะครับ ไม่ต้องฟันเยอะ หันหลังมาอย่างนี้นะครับ เขาไม่เห็นเลย เดินกลับไปฟันใหม่สัก 3-4 ครั้ง แล้วก็ถอยมาครับ ไม่ต้องวิ่งนะครับ ถ้าวิ่งเขาจะสังเกตเราได้จากการเคลื่อนไหว ก็ถอยออกมาครับ ถ้าเขาฟันอยู่ก็เดินออกมาห่างๆครับ ถ้าเดินไปฟันเขาจากด้านหลังครับ ถอยออกมาครับ บริหารสตามิน่าดีๆครับ เขาหันหลังแล้วก็เดินกลับไปฟันใหม่ ไม่ต้องโลภนะครับ ถ้าสตามิน่าหมดก็ถอยออกมา ถอยออกมาครับ เดินเห็นไหมครับ เขาไม่เห็นเราเลยนะครับ ถ้าเราเดินอย่างเดียวเนี่ย ฟันแล้วก็ถอยออกมาครับ นะครับ มองไม่เห็นเลย ถ่ายรูปด้วยยังได้เลยนะครับ มาถ่ายรูปด้วยเล่นๆ เท่ดีครับ Photo Mode ก็ลองเอามาเล่นกันดูนะครับ สนุกดี ภาพสวยดี เดี๋ยวผมเอาภาพนี้ทำปกเลย โอเค สู้ต่อ เสร็จแล้วครับ ง่ายเลยนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ เทคนิคก็คือไม่ต้องไปล็อกเป้านะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปยิงเขานะครับ บางคนก็ใช้วิธียิง พอเขาโดนยิงเนี่ย เขาจะกระโดดเข้ามาฟันเราจากระยะไกลเลยนะครับ เก็บของกันนิดนึง ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ลองเอามาปราบ Old Hero กันดูนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ไม่ต้องล็อกเป้านะครับ เดินหันหลัง แล้วพอเขาหันหลังให้เราค่อยเดินเข้าไปฟันนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่เสียเลือดเลย เดี๋ยวกลับมาพบกับเทคนิคใหม่ๆกันในคลิปถัดๆไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ